ก่อนอื่นกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งคนเก่าคนใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับสวัสดีทุกๆคนเลยครับสวัสดีครับผม ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งคนเก่าคนใหม่สวัสดีทุกๆคนเลยครับ วันนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ1 บาท ปีพ.ศ. 2560นะครับผม คือเหรียญที่จะมาประกาศรับซื้อก็คือไม่ใช่เหรียญธรรมดานะครับต้องเป็นเหรียญเนื้อเกินนะฮะ ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับนั่นนะเป็นจุดๆนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะ เหรียญปกติยังไม่มีราคานะครับ ถ้าใครมีเยอะก็ดีนะครับผม ถ้ายังไม่ได้ผ่านการใช้ก็100-200 บาทนะฮะ แต่ถ้าผ่านการใช้ก็อาจจะถูกหน่อยนะครับประมาณสัก50 บาทนะครับผม ก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับเหรียญ1 บาทรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2560นะครับผม ที่รับซื้อก็คือต้องเป็นเนื้อเกินนะฮะ ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับถ้าคลิปไหนที่ไม่ได้พูดก็แสดงว่าผมถ่ายคลิปดึกๆนะครับ อาจจะต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเหรียญไหนที่รับซื้อก็คือรับซื้อจริงนะฮะ คือไม่ต้องดูอะไรมากครับผมดูแค่ปีพศไม่ใช่พศนะครับดูแค่เนื้อเกินอย่างเดียวก็พอครับพศก็ไม่ได้เน้นที่พศนะฮะ เดี๋ยว ขออนุญาตเอากล้องมาซูมนะฮะ หากท่านผู้ชมชอบไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับช่องนี้ ก็อาจจะพูดติดๆขัดๆนั่นนะครับ นั่นแหละครับที่ผมต้องการคือแบบ มันเป็นจุดเนื้อเกินออกมาแล้วก็แบบมีแบบนูนๆอะไรอย่างนี้ครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญธรรมดาผมขออนุญาตไม่ตอบกลับนะครับผม แต่ถ้าใครที่มีแบบเนื้อเกินอย่างที่ผมตามหาจริงครับผมก็จะตอบกลับนะครับ แต่อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าถ้าใครมีก็เหรียญ2เหรียญก็ไม่คุ้มค่าส่งอยู่ดีค่าส่งก็เท่าไหร่แล้วใช่ไหมครับ ค่าส่งก็50 100นึงแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าใครมีสัก10เหรียญ10เหรียญ20เหรียญอะไรอย่างนี้ก็อาจจะคุ้มค่าส่งนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าใครที่ชอบไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอไปท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับสวัสดีครับ